ไบโอเพล็ก อควาบูสที แหล่งแร่ธาตุสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชนิดเข้มข้น ลดปัญหากุ้งตัวนิ่ม ตัวขาวขุ่น เป็นตะคริว ทำให้กุ้งลอกคราบดี สร้างเปลือกไว อัตราการรอดสูง ช่วยเพิ่มน้ำหนักตัวกุ้ง และยังช่วยเสริมสีน้ำระหว่างการเลี้ยง
ก็คือการเตรียมบ่อแต่ก่อนนี้เราต้องใส่แมกนีเซียมแคลเซียมแล้วก็โซเดียมประมาณนี้แต่นี่เราไม่ไม่ต้องใช้อะไรเลยนอกจากตัวไบโอเพกเลยเหมือนกับว่าเราไม่ยุ่งยากในการใส่แร่ธาตุไงคือกุ้งเราโตตามวัยได้ปกติหกสิบวันห้าสิบสองตัวอย่างเงี้ยกินอาหารไม่ค่อยสะดุดถ้ารอบนี้ได้ดีก็รอบหน้าคิดว่าจะเพิ่มเป็นแปดบ่อหรือสิบบ่อได้คิดว่ามันมันน่าจะพอใช้ได้ไม่ใช่ว่าใช้ได้สิดีเลยแหละอ่า
ไบโอเพล็ก อควาบูสที แร่ธาตุอินทรีย์ในรูปแบบคีเลตที่มีการดูดซึมได้สูง ช่วยเพิ่มแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเลี้ยงกุ้ง อย่างแมกนีเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมาย
กุ้งก็ดีนะครับไม่ไม่เป็นตะคริว จากเป็นตะคริวก็หายคลุกกับอาหารแล้วก็กินแล้วก็ได้ผล มันไม่เป็นตะคริวแล้วมันตัวมันไม่งอ ตัวก็ดีขึ้นใสมันไม่ซีดเพราะว่าที่ใส่ไอ้ตัวตัวแบบนี้เพราะว่ากุ้งซีดกุ้งเป็นตะคริวนะครับ
มีปัญหาตัวขาวขุ่นในยอ ตัวยกมาแล้วมันขาวพื้นยอเลย ก็เลยถามเพราะว่าเออป้ามาบ่อแล้ววันนี้มันตัวมันขาวเยอะเลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาตัวใหม่มาให้ลอง เห็นผลน่ะเห็นผลว่าเขาดีขึ้นแข็งแรงขึ้น สีตัวเขาดีขึ้นหลานๆก็เอาไปใช้กันเยอะแล้วหลายคนใช้แล้วได้ผลจริง เท่ากับเจ็ดสิบวันแล้วเนาะใส่กุ้งไปสี่แสนห้าก็น่าจะได้สิบตัน
ไบโอเพล็ก อควาบูสที น้ำหนักเบาใช้งานง่าย สามารถเทลงในบ่อเลี้ยงด้วยอัตราส่วนเพียง หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสี่ กิโลกรัมต่อไร่ หรือจะผสมในอาหารเพียง ห้า กรัมต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัมก็ได้ ไม่ต้องเหนื่อยและยุ่งยากในการเตรียมน้ำบ่อเลี้ยงอีกต่อไป ด้วย ไบโอเพล็ก อควาบูสที แหล่งแร่ธาตุสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่เกษตรกรเลือกใช้และบอกต่อ